เราย้ายตัวเองมาในช่วง ท่อนบนของคนไข้ ให้คนไข้นะคะ เอามือทางด้านซ้าย แตะไปที่หว่างคิ้วนะคะ ให้ใช้มือนะคะ เหยียดตรงแบบนี้นะคะ ให้คนไข้เหยียดตรงแบบนี้ เราใช้มือขวาจับไปที่ข้อมือ มือซ้ายจับไปที่หัวไหล่ เรากดลงให้คนไข้ต้านขึ้น อ้าว ต้านกัน ไม่มีแรง ต่อไปจุดที่2ติ่งหูทางด้านขวา ให้คนไข้แตะติ่งหูด้านขวากดพร้อมกัน จุดต่อไปติ่งหูทางด้านซ้าย กดด้าน ต่อไปท้ายทอยด้านขวา ท้ายทอยด้านขวา ต่อไปท้ายทอยด้านซ้ายกด ต่อไปไหล่ขวา กด ไหล่ซ้ายกดโอเค ไม่มีแรงนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะ ทำท่าบูโดกันเอามือนะคะ แตะไว้ที่ หน้าผากเหมือนเดิมนะคะ เขย่าเขย่านวดนวดนิดนึง เขย่าเขย่าค่ะ ดันขึ้น ดันลง ซ้ายขวาบีบีบนวดนวดขวัญเอ้ย ขวัญมาหัวใจใครล่องลอยอยู่มาอยู่กับข้า รักข้าหลงข้านะคะ และเสร็จแล้วนะ <laughs> ดึงนะคะ ดึงนิ้ว ดึงนิ้วปลาไหลเลย ดึง ทิ้งไป ดึงผิด ทิ้งไป ดึง ทิ้งไป ทิ้งไปนะคะ
ดึงเลย
ทิ้งไป ทีนี้เอาเปลี่ยนมือนะคะ เปลี่ยนมือทางด้านขวาของคนไข้วางไว้ที่หว่างคิ้ว มือทางด้านซ้ายของคนไข้วางไว้ที่หน้าท้องนะคะ เคลื่อนตัวมาทางปลายเท้าของคนไข้
ไปที่นี่กูอะไรนะเนินหัวเน่า
เนินหัวเหน่าไม่ใช่ เอาวางไว้ที่หน้าท้อง โอเค ถูกทุกคนละ ใต้สะดือ4 นิ้ว โอเค เคลื่อนตัวมาทางปลายเท้านะคะ เอาเข่าซ้ายของเรานะคะ ดันเท้าขวาของคนไข้เอาไว้ ใช้มือล็อกที่ขาด้านซ้ายของคนไข้เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็หมุนหมุนหมุนนะคะเขย่าเขย่าหมุนหมุนหมุน ทีนี้ล็อกค่ะ ซ้ายมือล็อกไว้ใต้ ส้นเท้า ด้านขวาไว้ตรงหลังเท้า เอนตัวแขนตึงตัวตรงกระตุกค่ะ รอบสองนะคะ เอามือประสานกันเป็นตัวซีล็อกหลังเท้าเอาไว้แขนตึงตัวตรงกระตุกค่ะ โอเค วางเท้าไว้นะคะ เราจะล็อกปลาไหลที่หัวนิ้วโป้ง นิ้วโป้งเท้า C1 ถึง C
7
ดังๆค่ะ
C1 ถึง C7
นิ้วชี้ นิ้วชี้ T8 ถึง T นิ้วกลาง ที่หนึ่งนิ้วชี้ไง ที่1ถึงที่7นิ้วกลาง ที่8ถึงที่12นิ้วนาง L1 ถึง L5 นิ้วก้อย coccyx ต่อไปใช้เข่าขวาของเราดันไปที่เท้าของคนไข้นะคะใช้มือทั้งสองข้างนะคะโอบด้านบนกับด้านล่างเหมือนเดิมเขย่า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 หมุนไปทางซ้าย เอาหมุนไปทางขวา เขย่าเขย่าอีกทีหนึ่ง ยืดแขนให้ตรงหรือยืดหลังให้ตรงกระตุกค่ะ ทีนี้ใช้มือเป็นตัว C บนหลังเท้ายืดแขนให้ตรงกระตุกค่ะ วางขาของคนไข้ลงเบี่ยงตัวเล็กน้อยเพื่อไม่ให้ลมปราณโดนตัวเรานะคะล็อกนิ้วโป้ง T1 C1 ถึง นิ้วชี้ T1 ถึง T7 นิ้วกลาง T8 ถึง T12 นิ้วนาง L1 ถึง L5 นิ้วก้อย coccyx นะคะ ย้ายตัวเองมาทางด้านซ้ายมือของคนไข้นะคะ จับที่ข้อมือนะคะ ดันขึ้นดันลงไปซ้ายไปขวาบีบบีบนวดนวดนะคะเขย่าเขย่าเขย่าเอาหมุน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 ไปขวา หมุนไปซ้ายเบี่ยงตัวเล็กน้อย45องศาเพื่อล็อกมือนิ้วโป้งนะคะดึงค่ะ ดึงกระตุกเนาะทิ้งไปทิ้งทิ้งไป เสร็จแล้วนะคะเราเคลื่อนตัวมาทางฝั่งซ้ายฝั่งขวามือของคนไข้ของเรา เรามาวัดกำลังต่อนะคะใช้มือทางด้านซ้ายของคนไข้เอานิ้วโป้งแตะไปที่หว่างคิ้วเหมือนเดิม ใช้มือขวาของเราจับไปที่ข้อมือของคนไข้มือซ้ายจับไปที่ไหล่ขวาของคนไข้อาต้านกันค่ะมีแรงขึ้นไหมคะ จุดที่2ติ่งหูด้านขวากด จุดที่3ติ่งหูด้านซ้าย กด จุดที่4ท้ายทอย จุดที่5ท้ายทอยด้านซ้าย จุดที่6อะไรวะไหล่ขวา จุดที่7ไหล่ซ้ายเป็นไงกำลังขึ้นดีนะคะต่อไปเราจะดึงดูนะคะ ทีนี้เอามือของ เรียกขวัญนะคะเอามือทางด้านซ้ายนะคะให้คนไข้จับไปที่ท้ายทอยของคนไข้ ท้ายทอยเราจะเอิ้นขวัญกันทีนี้นะคะ ยืดค่ะ แขนคนไข้ของเราจะต้องดึงให้ตึงนะคะ เขย่าเขย่าค่ะเราจะยืนแบบก้าวย่างนะคะยืนแบบก้าวย่างแบบนี้ขาซ้ายอยู่ด้านหน้าขาขวาอยู่ด้านหลังเขย่าเขย่าขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญเข้ามาอยู่กับเนื้อกับตัวไปซ้ายไปขวาขึ้นลงไปซ้ายไปขวาขึ้นลงเขย่าเขย่าเขย่า ทีนี้เราก็เหมือนเดิมค่ะล็อกปลาไหลเหมือนเดิมแล้วก็ดึง ดึงค่ะกลาง นาง ก้อยนะคะเสร็จแล้วเอามือทางด้านขวาจับไปที่ท้ายทอยของ คนไข้ทางด้านซ้ายมือด้านซ้ายของคนไข้สอดเข้าไปใต้เอวของคนไข้นะคะ สอดไปตรงใต้เอวแบบนี้นะคะเราเคลื่อนตัวมาทางปลายเท้านะคะ เข่าซ้ายของเราจะอยู่ดันอยู่ที่ปลายเท้าของคนไข้ทางด้านขวา ดึงขาของคนไข้ขึ้นมาทางด้านซ้ายนะคะล็อกเหมือนเดิมบนล่างอย่างนี้นะคะเขย่าเขย่าเขย่านะคะหมุนไปทางซ้ายหมุนไปทางซ้ายหมุนไปทางขวาหมุนไปทางขวาเขย่าเขย่าเขย่ายืดแขนให้ตึงตัวตรงกระตุกเลยค่ะ ทีนี้ย้ายมือเป็นตัว C ครอบกันแบบนี้ยืดแขนให้ตรงตัวตรงกระตุกค่ะวางขาของคนไข้ลงนะคะล็อกนิ้วโป้งหนูขอรอบนี้ดังๆพร้อมกันนะคะ นิ้วโป้ง C1 ถึง C นิ้วชี้ T1 ถึง T7 นิ้วกลาง T8 ถึง T12 นิ้วนาง L1 ถึง L5 นิ้วก้อย coccyx นะคะ เราเอาหัวเข่าทางด้านขวาของเราวางไว้ ใต้เท้าของคนไข้ให้เขาดันนะคะเหมือนเดิมนะคะล็อกซ้ายล็อกล่างและล็อกบนนะคะ เขย่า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 เอาหมุนไปทางขวา หมุนไปทางขวา หมุนไปทางซ้ายหมุนไปทางซ้ายเขย่าเขย่าเขย่านะคะแขนตึง หลังตรงกระตุกค่ะ เคลื่อนมือขึ้นมามาล็อกด้านบนตรงหลังเท้าเหยียดแขนตึงตัวตรงกระตุกค่ะ วางขาของคนไข้ลงนะคะ เบี่ยงตัว 45 องศานะคะดึงกระตุกนิ้วโป้งค่ะพร้อมกันนะคะ C1 ถึง C นิ้วชี้ T1 ถึง T7 นิ้วกลาง นิ้วนาง L1 ถึง L5 นิ้วก้อย toxic นะคะ เราเคลื่อนตัวมาทางด้านขวาของคนไข้นะคะเอามือที่สอดใต้เอวนะคะขึ้นมานะคะ รอเพื่อนๆก่อนนะคะเพื่อนๆยังไม่ถึงนะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะเคลื่อนตัวขึ้นมาทางด้านขวา ทางด้านซ้ายของคนไข้ เรียกขวัญค่ะเอิ้นขวัญเขย่าเขย่าขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัวนะขึ้น ลง ซ้ายขวาอย่าลืมแขนคนไข้อย่าต้องตึงนะคะ ขึ้นลงหมุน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 ไปซ้าย หมุนไปทางขวา เขย่าเขย่าเขย่านะคะเบี่ยงตัว 45 องศานะคะล็อกนิ้วโป้งนะคะดึงพร้อมกันกระตุกเลยค่ะนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย ต่อไปนะคะเราจะเคลื่อนตัวเองไปทางด้านขวาของคนไข้ ใช้มือทางด้านซ้ายของคนไข้วางไว้ตรงที่หน้าผากเหมือนเดิมจุดเดิมเช็ครอบสองค่ะ มือขวาจับไปที่ข้อมือมือซ้ายจับไปที่หัวไหล่กดต้านค่ะ โอ้แข็งแรงจุดที่สองติ่งหูทางด้านขวา จุดที่สามติ่งหูทางด้านซ้าย จุดที่สี่ท้ายทอยทางด้านขวา จุดที่ห้าท้ายทอยทางด้านซ้าย จุดที่หกที่จุดที่ห้าจุดที่หกท้ายทอยบ่าทางด้านขวา จุดที่เจ็ดท้ายไหล่ซ้ายโอเคไหมแข็งแรงไหมคะแข็งแรงขึ้นนะคะ
เราลุกเดินหน่อยลุกเดินหน่อยเดี๋ยว
ลองลุกเดินหน่อยค่ะ
ยังเดินขึ้นได้ไหมลุกขึ้นได้ไหม
โฉมเอ่ยโฉมงามอลามแท้แลตะลึง อยากได้ ลูกครึ่งต้องมีแฟนฝรั่งอ้าวไม่ใช่เข้าตัวเองแล้ว เอาใหม่ทีนี้คนไข้ของเรานอนหงายค่ะ เอาผ้า มาไว้ที่ท้ายทอย เราจะนั่ง